ขบวน910ครับ มา910
มานะครับขบวน 910 นะครับ มาในเวลา 5 โมง 1 นาทีนะครับ
ลงแล้ว ลงแล้ว
ต้นทางน้ำตกปลายทาง ธนบุรีนะครับ
ลงแล้วอีกสอง
มาครับรถดีเซลรางนะครับ 910 5 โมง 1 นาทีนะครับ
THN หมายเลขอะไร
รถดีเซลรางครับหมายเลข
1137
1137
1132
คันท้าย 1132 ไปแล้วครับ อีก15 นาทีเดี๋ยวตามด้วย726นะครับ
เสียงดังมากเลยอ่ะ
หวีดลั่นแล้ว ไปแล้ว 910 น้ำตกธนบุรี